สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เรากลับมาในรูปแบบวิดีโอที่เป็นรีวิวย้อนยุคนะครับ คือการนำภาพไฟล์วิดีโอ แล้วก็ไฟล์ภาพในอดีตนะครับ มาร้อยเรียงถ่ายทอดให้ชมกันนะครับ เป็นการพาย้อนเวลากลับไปอดีตนะครับ ซึ่งวันนี้เราพาย้อนเวลากลับไปถึง สิบ ปีนะครับ ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะพาทุกคนเดินทางไปกับเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย นะครับ ของการบินไทยในชั้นธุรกิจในเส้นทางจากกรุงเทพไปยังซิดนีย์นะครับ ก็ด้วยภาพไฟล์ที่เก่าแล้วนะครับ ถ่ายมานานแล้ว แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีด้วยฝีมือในตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ แต่ว่าอยากจะนำบรรยากาศการเดินทางบน เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย เนี่ยมาให้ชมกันอีกครั้งนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราก็พาไปชมบรรยากาศของห้องรับรองนะครับ ชั้นธุรกิจนะครับ แล้วก็ Royal Orchid Spa นะครับ ก่อนที่จะมาขึ้นเครื่องบินของเรานะครับ เป็น Airbus เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย นะครับ แล้วก็มาที่นั่งที่นั่ง สิบหก เค ในชั้นธุรกิจครับ เมื่อสักครู่เราเดินผ่านชั้นหนึ่งมาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งชั้นธุรกิจของเรา มาถึงที่นั่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมาบริการ Welcome Drink นะครับ เครื่องดื่มต้อนรับซึ่งเลือกได้นะครับ แล้วก็มีผ้าร้อนนะครับ เพื่อต้อนรับผู้โดยสารขึ้นเครื่อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการออกเดินทางกันครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้โดยสาร ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินนี้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมและกรุณาเห็นการใช้อุปกรณ์ต่อไปนี้จากพนักงานต้อนรับของเรา
เที่ยวบินนี้ของเราคือเที่ยวบิน ที จี สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ มีกำหนดการออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ ก็คือก่อนเที่ยงคืนนิดๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาบินประมาณ เก้า ชั่วโมงเศษๆนะครับ แล้วจะไปถึงซิดนีย์ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้นะครับเป็นภาพจากกล้องที่ถ่ายจากหน้าเครื่องบินนะครับ ซึ่งสามารถดูผ่านระบบความบันเทิงบนเที่ยวบินได้ครับ จะมีโหมดให้เลือกไปชมภาพจากกล้องที่ถ่ายจากหน้าเครื่องบินครับ จะเห็นภาพเครื่องบินเนี่ยกำลังแท็กซี่นะครับ แล้วก็เห็นภาพมุมมองจากข้างหน้าเครื่องนะครับ และแล้วเครื่องบินของเราก็บินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ มุ่งหน้าไปยังซิดนีย์เลยเที่ยงคืนมานิดๆนะครับ เที่ยวบินของเราก็ออกมุ่งหน้าเดินทางไปซิดนีย์นะครับ จากหน้าต่างในชั้นธุรกิจเนี่ยต้องมองย้อนไปข้างหลังหน่อยนะครับ จะเห็นปีกแล้วก็เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องครับที่อยู่ด้านขวาของเครื่องบินนะครับ และนี่ก็คือรายการอาหารและรายการเครื่องดื่มนะครับ ที่อยู่ในเมนูเล่มสวยๆนะครับ ที่ได้รับมาจากลูกเรือตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องนะ มื้อแรกที่ให้บริการเนี่ยถึงแม้จะเป็นเวลาประมาณสักเกือบเกือบตีหนึ่งที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นอาหารมื้อหลักนะครับ เป็นอาหารเย็นมื้อหลักนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวเลือกสี่ตัวเลือกสำหรับอาหารจานหลักในชั้นธุรกิจนะครับ แล้วก็จะเสิร์ฟเป็นคอร์สครับ มีทั้งอาหารจานแรก อาหารจานหลัก แล้วก็ชีส แล้วก็ผลไม้ครับ แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็เครื่องดื่มปิดท้ายนะครับ อาหารจานแรกนะครับ กุ้งกับหอยเชลล์ปรุงรสซอสมะขาม แล้วก็มีสลัดมะเขือเทศกับมอสซาเรลล่าชีสนะครับ ย้อนเวลากลับไป สิบ ปีนะครับ ตอนนั้นการบินไทยยังไม่ได้ปรับรูปแบบการให้บริการในชั้นธุรกิจที่มีสำรับไทยอะไรแบบนั้นนะครับ ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังชนิดต่างๆครับ แล้วก็เนยนะครับ อยู่ในถาดนะครับสำหรับอาหารจานหลักที่มี สี่ ตัวเลือกนะครับ เราเลือกตัวเลือกที่เป็นปลานะครับ เป็นปลาคอดทอดซอสคอนดิเมนต์ มันบดปรุงรสกับน้ำมันทัฟเฟิล แล้วก็ผักต่างชนิด หลังอาหารจานหลักครับ ก็จะเป็นการบริการสไตล์แบบอาหารตะวันตกครับ มีชีสและผลไม้ชนิดต่างๆ พร้อมกับแครกเกอร์นะครับ และของหวานครับเป็นมูสมาสคาโปเน่กับอามาเรตโต้ ทาร์ตผลไม้รวมรส แล้วก็ครีมคัสตาร์ดซอสคาราเมล ตามด้วยชากาแฟต่างๆ ปิดท้ายมื้ออาหารนะครับ ก็กว่าจะกินเสร็จก็ประมาณสักเกือบเกือบตีสองนะย้อนเวลาไป สิบ ปีนะครับ ตอนนั้นระบบความบันเทิงบนเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ก็ถือว่าใหม่และทันสมัยมากๆครับ ตื่นเต้นมากๆที่ขึ้นเครื่องแล้วมีจอส่วนตัวให้ดูหน้าที่นั่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเทียบกับปัจจุบันที่เทคโนโลยีพัฒนาไปเร็วมาก จะรู้สึกว่าจอตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นหน่วงไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ชัดไม่คมชัดเหมือนกับจอที่อยู่บนเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่รับมาภายหลังแล้วนะครับ ชั้นธุรกิจนั้นจะมีหูฟังตัดเสียงรบกวนมาให้บริการเพื่อรับชมความบันเทิงต่างๆผ่านจอหน้าที่นั่งของเราด้วยนะครับสำหรับชุด Amenity Kit หรือชุดอำนวยความสะดวกส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารในชั้นธุรกิจในขาออกจากกรุงเทพไปซิดนีย์นั้นจะเป็นจากแบรนด์ไอน่าหรือว่าหลายๆคนก็เรียกว่าแอคเนอร์นะครับทั้งในก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆระหว่างการเดินทางเช่นแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปาก ครีมทามือลิปมันหวีต่างๆนะครับถุงเท้าผ้าปิดตานะครับ ก็กินดื่มนะครับดูนั่นดูนี่อยู่นานนะครับ ตอนนี้จนเครื่องบินเข้ามาอยู่ในเขตประเทศออสเตรเลียนะครับ อยู่เหนือรัฐออสเตรเลียตะวันตกครับ ก็มีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ อาจจะงีบได้สักพักนะครับ ก็ปรับที่นั่งเป็นที่นอนนะครับ แล้วก็พักผ่อนนะครับ ก็มัวแต่ดูหนังฟังเพลงนานไปหน่อยนะครับ นอนได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องตื่นแล้วครับ เพราะว่าจะเริ่มบริการมื้อที่สองแล้วนะครับ แล้วก็อีกไม่นานเครื่องบินก็จะลงจอดที่ซิดนีย์ครับ ก็เลยลุกมาเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำในชั้นธุรกิจบน เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย มีหน้าต่างในห้องน้ำด้วยครับ ให้เราชมวิวด้วยขณะทำธุระส่วนตัวไปได้ด้วย ประมาณชั่วโมง สี่สิบ นาทีก่อนลงที่ซิดนีย์นะครับ ไฟห้องโดยสารก็สว่างขึ้นอีกครั้งพร้อมกับการเริ่มบริการอาหารมื้อที่สอง ซึ่งจะมีอาหารจานแรกเป็นผลไม้กับโยเกิร์ตนะครับ แล้วก็อาหารจานหลักเนี่ยจะมีตัวเลือก สาม ตัวเลือกสำหรับผู้โดยสารในชั้นธุรกิจนะครับเริ่มต้นด้วยอาหารจานหลักครับ เป็นผลไม้และโยเกิร์ตนะครับ แล้วก็มีตัวเลือกขนมปังชนิดต่างๆนะครับ ชากาแฟมาให้บริการ ส่วนอาหารจานหลักนั้นเราเลือกตัวเลือกที่เป็นไข่ทอดครีมเห็ดครับ ไส้กรอกไก่ทอดมันฝรั่ง ผัดหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศอบน้ำมันมะกอกและสมุนไพรนะครับ รับประทานอาหารมื้อที่สองซึ่งเป็นอาหารมื้อเช้าเสร็จเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมาแจกใบตมและศุลกากรออสเตรเลียให้เราก่อนครับตอนนี้เครื่องบินของเราเนี่ยก็กำลังจะข้ามจากรัฐออสเตรเลียใต้นะครับเข้าสู่รัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งเป็นที่ตั้งของนครซิดนีย์แล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับตอนมืดๆนะครับไม่ได้ถ่าย ที่นั่งให้ดูนะครับว่าปรับเอนเป็นที่นอนเป็นอย่างไรครับตอนนี้สว่างแล้วก็ให้ดูอีกครั้งครับอย่าไม่ได้ปรับเอนได้นอนราบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับจะมีความชันความเอียงอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็เป็นที่นั่งชั้นธุรกิจบน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ในตอนนั้นนะครับแล้วก็ไฟสัญญาณรัดเข็มขัดก็ติดขึ้นนะครับมองจากหน้าต่างของเราเนี่ยก็จะเห็นทิวทัศน์ของ รัฐนิวเซาท์เวลส์ครับชานนครซิดนีย์ครับเครื่องบินของเราก็จะเตรียมลงจอดที่ซิดนีย์แล้วครับหรือว่าจะมองจากกล้องที่ติดไว้ ที่ใต้เครื่องกับหน้าเครื่องก็ได้ครับจะถ่ายทอดทิวทัศน์มาให้ชมได้เช่นกันครับเป็นระบบที่ติดตั้งอยู่บน เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ในตอนนั้นนะครับและแล้วเครื่องบินของเราก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานซิดนีย์นะครับ เครื่องบินลงจอดเราก็จะเห็นตัวเมืองซิดนีย์อยู่ไกลๆลิบๆครับเห็นย่านตึกสูงกลางเมืองนะครับ เครื่องบินมาถึงที่ซิดนีย์ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับตามเวลาที่ซิดนีย์ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพอยู่สามชั่วโมงนะครับในช่วงเวลาฤดูหนาวของทางซีกโลกใต้ครับช่วงเดือนกรกฎาคมก็เป็นช่วงฤดูหนาวของทางซีกโลกใต้ ก่อนจะลงจากเครื่องเนี่ยเราจะได้รับไป Express Pass นะ สำหรับผู้โดยสารในชั้นหนึ่งและชั้นธุรกิจในการใช้ผ่านตมและศุลกากรในช่องทางพิเศษนะครับ ก็ชมภาพเล็กน้อยนะครับบรรยากาศของนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆเช่น โอเปร่าเฮาส์นะครับฮาร์เบอร์บริดจ์นะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับบรรยากาศเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกับรีวิวย้อนยุคของเรา การเดินทางในขากลับนั้นเราเดินทางในเที่ยวบิน ที จี สี่เจ็ดแปด นะครับออกเดินทางเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับก็จะมีการแบ่งช่องสำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่งและชั้นธุรกิจไว้นะครับเป็นช่องทางพิเศษเช็คอินเรียบร้อยนะครับผ่านช่องทางตรวจคนเข้าเมืองพิเศษ Express Pass เช่นกันนะครับในขาออกนะครับถ้าเกิดเดินทางในชั้นธุรกิจหรือชั้นหนึ่งนะครับก็เข้ามายังห้องผู้โดยสารขาออกของสนามบินนะ แล้วก็มีห้องรับรองนะครับหรือว่าลาวซึ่งใช้ลาวของ Air New Zealand ครับตัดมาที่บนเครื่องครับเรากลับมาที่ที่นั่งเดิมครับที่นั่งหมายเลข สิบหก เค เหมือนเดิมครับในการเดินทางขากลับนะครับนั่งประจำที่ปุ๊บก็จะ มีเครื่องดื่มต้อนรับมาบริการนะครับพร้อมกับผ้าร้อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับจากสนามบินซิดนีย์มุ่งหน้าสู่กรุงเทพใช้เวลาเดินทางประมาณเก้าชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะครับ ชมภาพจากหน้าต่างที่ข้างตัวเรานะครับแล้วก็ภาพจากจอหน้าที่นั่งซึ่ง ถ่ายจากกล้องที่อยู่ด้านหน้าเครื่องนะครับให้ชมนะครับก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายนะครับที่สนามบินซิดนีย์เราก็ออกเดินทางในเวลาประมาณสักสามโมงกว่าๆเกือบๆสี่โมงในตอนบ่ายๆนะครับ ทิวทัศน์ของชานนครซิดนีย์นะครับบริเวณอ่าวโบตานีแล้วก็เครื่องบินจะเลี้ยวกลับครับมองย้อนกลับไปจะเห็นตัวสนามบินซิดนีย์พร้อมกับตัวเมืองซิดนีย์นะครับซึ่งรวมไปถึงย่านกลางเมืองด้วยนะครับมองไปไกลก็จะเห็น ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับพระอาทิตย์ก็จะค่อนข้างตกเร็วหน่อยนะครับช่วงเวลานี้ยังไม่ถึงสี่โมงเลยแดดก็อ่อนมากๆแล้วนะครับ ก็ชมวิวทิวทัศน์ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ด้านนอกนะครับหรือว่าจะชมความบันเทิงต่างๆผ่านจอหน้าที่นั่งก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับก็มีหูฟังตัดเสียงรบกวนพร้อมกับอุปกรณ์ควบคุมนะครับ ได้เวลาบริการอาหารนะครับอาหารมื้อแรกเนี่ยจะเป็นอาหารที่มื้อที่เป็นมื้อหลักมื้อหนักหน่อยนะก็จะรับประทานกันในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆตามเวลาที่ซิดนีย์ครับประมาณสักสี่โมงกว่าๆนะครับ ซึ่งจะมีการเสิร์ฟอาหารเป็นหลายคอร์สมากครับมีทั้ง อาหารว่างนะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยอาหารจานแรกสลัดแล้วก็อาหารจานหลักจากนั้นก็ถึงจะเป็น ชีสผลไม้แล้วก็ตามด้วยขนมหวาน เริ่มต้นด้วยอาหารว่างก่อนนะครับก็จะมีถั่วพร้อมกับเครื่องดื่มนะครับมาให้รับประทานพร้อมกับเนื้อย่างครับแล้วก็ซูกินี่กับมะเขือเทศแล้วก็ซอสบาร์บีคิวอันนี้เป็นอาหารว่างครับเบาๆนะครับก่อนเริ่มอาหารมื้อจริงจัง จากนั้นไม่นานก็จะเริ่มอาหารจานแรกนะครับก็เป็นปลาแซลมอนลมควันหอยเชลล์ย่างแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ สลัดผักสดแล้วก็มีน้ำสลัดพร้อมกับตัวเลือกขนมปังชนิดต่างๆแล้วก็เนยนะครับ สำหรับอาหารจานหลักนั้นเราเลือกมาจากหนึ่งในสี่ตัวเลือกเป็นหมูย่างซอสโอเรียนทัลแล้วก็มีเส้นอูด้ง เสิร์ฟพร้อมกับผักกวางตุ้งข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทตามมาด้วยชีสและผลไม้ตามสไตล์บริการอาหารแบบมื้อตะวันตกนะครับแล้วก็ของหวาน เป็นชีสเค้กเบอร์รี่ครีมสดครับรับประทานกับชากาแฟปิดท้ายมื้ออาหารนะครับ ฟ้าข้างนอกก็ค่อยๆมืดลงเรื่อยๆนะครับแม้เราจะบินย้อนไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพก็แวะไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ชมวิวผ่านหน้าต่างในห้องน้ำ ซึ่งเห็นเครื่องยนต์ชัดกว่าที่นั่งของเราหน่อยนะครับเพราะห้องน้ำเนี่ยอยู่เยื้องไปทางด้านหลังมากกว่านะครับนี่เป็นหน้าตาของที่นั่งในเวอร์ชันที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนราบนะครับสำหรับที่นั่งบน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ของการบินไทยกลับมาที่ที่นั่งนะครับก่อนที่จะให้ผู้โดยสารพักผ่อนเนี่ยลูกเรือก็จะมาบริการน้ำดื่มเป็นขวดให้ดื่มระหว่างการเดินทางครับเพราะว่าไฟล์นี้ก็บินประมาณสักเก้าชั่วโมงพร้อมกับแจกบัตร Express Pass ครับในการใช้ผ่านตมในช่องทางพิเศษที่กรุงเทพเช่นเดียวกัน สำหรับ Amenity Kit ในเที่ยวบินขากลับนั้นเป็นแบรนด์เอิบนะครับ ของใช้ข้างในก็คล้ายๆกับขามาครับเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากแบรนด์ Aigner ในขามากลายเป็นแบรนด์เอิบนั่นเอง บินมาตั้งนานครับเราเพิ่งจะพ้นเขตประเทศออสเตรเลียนะครับออกจากแผ่นดินออสเตรเลียที่เมืองดาร์วินนะครับ ประมาณสองชั่วโมงครึ่งก่อนเครื่องลงที่กรุงเทพครับลูกเรือก็จะบริการอาหารมื้อที่สองซึ่งเป็นอาหารเบาๆหน่อยครับก็จะเป็น เริ่มต้นด้วยผลไม้สดแล้วก็มีอาหารว่างนะครับ ไม่มีตัวเลือกนะครับ เริ่มต้นด้วยผลไม้สดมีบะหมี่เซี่ยงไฮ้ผัดกุ้งแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็บริการพร้อมกับชากาแฟเครื่องดื่มต่างๆ สี่ทุ่มยี่สิบนาทีตามเวลาที่กรุงเทพซึ่งช้ากว่าที่ซิดนีย์อยู่ สาม ชั่วโมงในช่วงฤดูหนาวของซีกโลกใต้นะครับ เครื่องบินของเราก็ลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ เที่ยวบิน ที จี สี่เจ็ดแปด บนเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ของการบินไทย ซึ่งตอนนี้ก็ปลดประจำการไปหมดแล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้ครับ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดไฟล์อาจจะไม่ชัดนะครับ คุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ในการถ่ายทำนะครับ เพราะว่าเป็นรีวิวย้อนยุคนะครับ พาย้อนเวลากลับไป สิบ ปี เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ